ฝนถล่มหนักมากนะครับ สถานี Banpong เวลานี้ หลังคาคลุมชานชาลานะครับช่วยได้นิดหน่อยนะครับ เห็นว่าจะมีแผนแก้ไขในอนาคตเดี๋ยวก็ดูว่าจะปรับปรุงยังไงนะครับ ให้กันแดดกันฝนดีกว่านี้ จะตกขนาดนี้นะครับ หลังคาแบบไหนก็คงจะเอาไม่อยู่อะถ้าไม่ใช่แบบว่าครอบหมดหัวลำโพง